สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาวาดภาพนะครับ ภาพองุ่นนะครับองุ่นลูกโตๆสีเขียวๆนะครับ สีเขียวๆลูกโตๆหวานฉ่ำอร่อยนะครับ กินคล้ายๆกับเมลอนเลยนะครับ องุ่นนี้เขาเรียกว่าองุ่น องุ่นไซ ไซมัสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ เริ่มต้นเราก็จะเอาสีที่เป็นแสงที่สุดนะครับ มาทำเป็นวงกลมวงกลมทับๆกัน แล้วก็ วงกลมตรงตรงที่มันได้รับแสงเพื่อให้มันสะท้อนกลับมาเป็นสี สีขาว จะทำให้องุ่นเนี่ยมีความแววนะครับ ก็ลงเป็นจุดให้เรียบร้อยมาร์กเป็นจุดให้เรียบร้อยว่าจุดนี้แหละเราจะลงเป็น จุดที่มีแสงนะครับ แล้วก็ เอาสีเหลืองเป็นสีของแสงเนี่ยวนไว้ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเอาสีของเงาซึ่งเป็นสีเขียวเข้มนะครับ มาลงจุด ด้านล่างที่มันลึกลงไปเป็นเงาของผลองุ่นแต่ละแต่ละผลนะครับ รวมทั้งตรงที่เป็น ขั้วของมันด้วยนะครับ แล้วก็ ลงตรงที่ส่วนที่ลึกของมัน เป็นสีเขียวเข้มนะครับ ค่อยลงไปเรื่อยๆเลย สีที่ใช้วันนี้ก็เป็นสีไม้ที่ระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ระบายน้ำลงน้ำเนี่ยมันก็จะมีสีที่ มีความสด สดใส ออกมาคล้ายๆสีน้ำเลยครับ หลังจากนั้นก็เก็บ อีกรอบหนึ่งด้วยแสงของสีเหลืองนะครับ ลูกองุ่นนี้ก็จะมีความใสนะครับ ออกมาเป็นสีเขียวอ่อน เขียวอ่อนแล้วก็มีสีเหลืองเป็นแสงนะครับ ใครที่ชอบชมการวาดภาพนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ ใครอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ต่อมาก็ใช้สี เขียวอ่อนนะครับ ลง เป็น แสงที่ต่อระหว่างสีเขียวเข้มกับสีเหลือง ค่อยๆเกลี่ยไป แล้วก็ จะเว้นในส่วนที่เป็นจุดสีขาวสะท้อนแสงของผลองุ่นไว้นะครับ นี่หลังจากลงเสร็จแล้วก็เอาสีเขียวเข้มอีกเฉดหนึ่งไป ลงอีกรอบหนึ่งให้มันลึกลงไปอีกครับ คัดสีเขียวเข้มให้มันลึกลงไป แต่ยังไม่ลึกที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะมีสี น้ำตาลเข้มมาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงที่ลึกก็คัดลงไป การที่เราเอาเงา หรือว่าสีที่เข้มไปลงเนี่ยจะทำให้ แยก ผลองุ่นแต่ละผล ออกมาให้มันชัดเจน ทีแรกเนี่ยถ้าลงสีอ่อนหมดเนี่ยมันจะ คือเป็นเป็นพื้นเดียวกันหมด แต่ถ้าเกิดเราใส่เงาเข้าไปเนี่ยมันก็จะแยกขึ้นมาเลยว่าผลไหนเป็นผลไหนนะครับ ต่อมาก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ อันนี้จะคัดเป็นเงาที่ ลึกที่สุดของผลองุ่นพวงนี้นะครับ ตรงไหนที่ลึกเราก็สามารถใส่เข้าไป ถ้าเราใส่หมดรอบๆเนี่ยภาพก็จะดูแข็งนะครับ ดังนั้นเราก็จะใส่ บางจุดเท่านั้น ส่วนล่างๆถ้าใส่ สีสีน้ำตาลลึกลงไปก็จะ มีความ เข้มมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ก็ใช้น้ำ เอามา จุ่มพู่กัน แล้วก็เกลี่ยสีครับ เห็นไหมครับ ภาพก็จะ ผลองุ่นแต่ละผลก็จะมีความเด่นแล้วก็ กลมนะครับ แล้วก็สดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปเราก็สามารถใช้ทิชชู่มาซับน้ำ ที่ติดพู่กันมานะครับ ก็คัด ลง สีลงน้ำ ที่สีไม้เนี่ยแต่ละรูปแต่ละรูปก็คัดไปแต่ละลูกแต่ละลูกนะครับ การที่เราลงสีเนี่ยมีความสนุกสนานมากนะครับ สีมันจะกลืนแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ทุกๆคนก็ลอง ลองซื้อมาวาดดูนะครับ มันจะเป็นสีไม้ระบายน้ำ นี่ครับ ภาพก็จะโดน โดดขึ้นมาเด่นขึ้นมานะครับ ตรงจุดสีขาวตรงกลางที่เราเว้นไว้นั่นแหละคือในส่วนที่โดนแสงและทำให้ผลขององุ่นเนี่ยแวว เวลาเราจะวาดอะไรที่ให้มันสะท้อนแสงแววๆเนี่ยเราก็จะ เว้น สีขาวไว้อย่างนี้นะครับ จะทำให้มีความ แวววาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆคัดไปลงน้ำไปทีละผลทีละผล ในการลงน้ำเนี่ยเราจะลงตรงที่ เป็นส่วนที่อ่อนที่สุดก่อน ก็คือสีเหลืองแล้วก็ไล่ลงไปที่สีเขียวแล้วก็สีเขียวเข้ม ตรงที่เป็นมืดที่สุดนี่ยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเราจะลงตบท้าย ถ้าเกิดเราไปลงที่สีเขียวเข้มก่อนที่เข้มสุดก่อนเนี่ยเดี๋ยว สีเข้มมันก็จะกลืนเข้ามาแล้วก็จะทำให้ภาพเนี่ย เป็นสี ที่ ที่เข้มมากนะครับ ดังนั้นก็เลยพยายามลงที่สีเขียว สีสีอ่อนก่อนนั่นเองนะครับ จะได้เห็นว่าเมื่อลงน้ำเสร็จแล้วภาพก็จะมีความ ชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงส่วนเงาด้านล่าง ต่อไปนะครับ ตรงที่สีลึกที่สุด สีน้ำตาลก็เอาน้ำจุ่ม แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าอยากจะให้มีความเด่นชัดอีกก็ลงเงาสีเข้มไปอีกนะครับ โอเคครับ แค่นี้น่าจะได้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ